สวัสดีครับวัยรุ่นอยู่กับน้าหนวดสหายฟิชชิ่งนะครับวันนี้พามารีวิวรอก bait ทรงกลมสายหน้าดินหนึ่งตัวครับเจ้าตัวนี้มีชื่อว่า WEEBASS MOMO X ครับเริ่มจากตัวแพ็กเกจกันก่อนเลยนะครับเจ้า Momo X จาก WEEBASS ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะพิเศษนะครับเพราะว่าแพ็กเกจที่เขาให้มาเนี่ยเป็นแพ็กเกจแบบเคสแข็งเลยทนทานและแข็งแรงเมื่อเปิดกล่องออกมานะครับหรือว่าเปิดแพ็กเกจออกมาสิ่งที่ทุกคนจะได้รับนั่นก็คือตัวรอก Momo X ครับและก็จะมี manual นะครับในเรื่องของวิธีการใช้งานรวมถึงวิธีการเคลมสินค้าขั้นตอนต่างๆแล้วก็จะมีเครื่องมือให้หนึ่งอันนะครับเป็นประแจนะครับสำหรับเปิดหัวน็อตที่บริเวณแขนหมุนนั่นเองสัมผัสแรกของ WEEBASS MOMO X นะครับก็ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยสำหรับตัวนี้ที่นำมารีวิวโดยเฉพาะสีแดงเชอรี่ในลักษณะแบบนี้ปัจจุบันมีให้บริการสามสีนะครับก็คือสีแดงดำลักษณะแบบนี้สีม่วงดำแล้วก็สีดำทองโดยสเปคที่วางมานะครับอัตราเกียร์ ratio ห้าจุดสาม ต่อหนึ่ง ball bearing ที่ให้มา สี่บวกหนึ่ง ครับกำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมให้มาถึง สิบห้า กิโลกรัมโดยเคลมว่าด้านในเนี่ยเป็นผ้าเบรกคาร์บอนด้วยนะครับ Line capacity หรืออัตราการจุสายนะครับขนาดหน้าตัดสาย ศูนย์จุดสามสอง จุได้ถึง สองร้อยเก้าสิบ เมตรครับถือว่าเหลือๆสบายๆเลยมาพร้อมกับน้ำหนักตัวรอกนะครับสามร้อยห้าสิบสี่ กรัมนะครับและยังมีระบบหน่วงให้อีกสองระบบนั่นก็คือระบบหน่วงเม็ดลาและระบบหน่วงแบบแม่เหล็กนั่นเองมาเริ่มสำรวจเกี่ยวกับ mark ต่างๆบนตัวผลิตภัณฑ์กันนะครับเริ่มที่ด้านฝาห้องเกียร์ก็จะมีโลโก้ของทางค่าย WEEBASS นะครับและถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอัตราเกียร์ ratio นะครับที่โชว์ไว้ให้ชมกันอยู่ต่อไปเป็นด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับก็จะมีโลโก้ของรุ่นนะครับนั่นก็คือ Momo X นั่นเองแล้วก็มี nameplate ของทางค่าย WEEBASS เช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของการปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับก็จะมีเป็นเลเวลนะครับไม่ได้มีเป็นตัวเลขแล้วก็ปรับคอน spool นะครับก็จะมีตัวเลขให้นะครับนี่คือ mark ต่างๆบนตัวผลิตภัณฑ์ต่อกันที่วัสดุภายนอกกันบ้างเริ่มจากตัวแขนหมุนนะครับหรือว่า handle ให้วัสดุเป็นอลูมิเนียมตัว knob เนี่ยให้วัสดุมาเป็นยางแข็งนะครับขนาดใหญ่เป็นทรง power จับกระชับมือ Star d a c นะครับงานผสมผสานระหว่างงานอลูมิเนียมกับงานสแตนเลสนะครับฝาปรับคอน spool เป็นงานอลูมิเนียมครับฝาห้องเกียร์ก็เป็นงานอลูมิเนียมเช่นกันเฟรมกลางนะครับเป็นงานอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี หกศูนย์หกหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กก็เป็นงานอลูมิเนียมนะครับส่วนตัว spool นะครับให้มาเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี หกศูนย์หกหนึ่ง นั่นเองครับสำรวจเกี่ยวกับระบบคลิกเสียงกันบ้างนะครับว่า Momo X ตัวนี้มีคลิกเสียงจุดไหนบ้างจากที่น้าหนวดสำรวจนะครับก็จะมีอยู่สองจุดนะครับจุดแรกก็คือบริเวณจุดปรับหน่วงแม่เหล็กนั่นเองนะครับที่ด้านฝาปรับหน่วงก็จะมีคลิกเสียงมาให้และอีกหนึ่งจุดนะครับก็จะเป็นคลิกเสียงปลาลากนั่นเองครับมาดูที่ระบบหน่วงกันบ้างนะครับจุดแรกเลยก็เริ่มจากระบบหน่วงแม่เหล็กก่อนละกันนะครับวิธีการเปิดมาดูเนี่ยเราต้องเปิดจากฝาห้องเกียร์นะครับไขน็อตสามตัวนี้ออกนะครับพอดึงออกมา spool ก็จะออกมาด้วยนะครับตัวระบบหน่วงแม่เหล็กเนี่ยสามารถปรับละเอียดได้ถึง สิบสาม step นะครับมาพร้อมแม่เหล็กสี่เม็ดอยู่ด้านในนะครับ นั่นก็คืออยู่ด้านในส่วนของฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนั่นเอง ส่วนระบบหน่วงอีกหนึ่งระบบนั่นก็คือระบบหน่วงแบบเม็ดลานั่นเองที่ทางค่ายเคลมว่ามันชื่อ WBS หรือว่า WEEBASS Drag Block System นั่นเอง มันคือระบบหน่วงเม็ดลาที่มาแบบ หก เม็ดนะครับ สามารถเปิดและปิดได้ตามความต้องการการใช้งานของผู้ใช้งานนั่นเอง นี่ก็คือความพิเศษนะครับ มี สอง ระบบหน่วงก็คือระบบหน่วงแบบเม็ดลา และระบบหน่วงแบบแม่เหล็กครับ ส่วน spool ของ MOMO X นะครับผลิตจากวัสดุอลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง นะครับ วิธีการถอดออกมาดูก็ต้องเปิดฝาห้องเกียร์ออกมาก่อนนะครับ แล้วดึง spool ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัว spool ก็ผสมผสานระหว่างงานอลูมิเนียม และก็ตัวแกน spool ก็เป็นงานสแตนเลสครับ และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดสำหรับ WEEBASS MOMO X นะครับ กับคลิปแรกเปิดกล่องเช็คสเปคกระดาษนะหนวดทบทวนสเปคให้ทราบกันอีกครั้ง อัตราเกียร์ ratio ห้าจุดสาม ต่อ หนึ่ง ball bearing ที่ให้มา สี่บวกหนึ่ง กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสม สิบห้า กิโลกรัม Line capacity ขนาดความจุสายหน้าตัด ศูนย์จุดสามสอง เนี่ยจุได้ถึง สองร้อยเก้าสิบ เมตร มาพร้อมกับน้ำหนักตัวรอก สามร้อยห้าสิบสี่ กรัม และความพิเศษของมันก็คือมีระบบหน่วงอยู่ สอง ระบบ ระบบหน่วงเม็ดลาและระบบหน่วงแม่เหล็กนั่นเอง วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ข้อมูลด้านไหนผิดพลาดประการใดในการบรรยายลงในคลิปน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับการทดสอบภาคสนามและการผ่ารอกเช็คสเปคภายในครับ